สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ นะครับเนื้อว่านวัดพังเถียะจังหวัดสงขลารุ่นแรกนะครับปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับผม นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แปลกกว่าทุกรุ่นเพราะว่าทุกรุ่นปกติแล้วจะต้องนะครับ จุดธูปขออนุญาตหลวงปู่ทวดจัดสร้างนะครับแต่รุ่นนี้หลวงปู่ทวดนะเขาท่านก็มาบอก นะครับอาจารย์ทิมมาช่างให้นะครับว่าให้จัดสร้างเนื่องจาก ต้องการจะช่วยบูรณะวัด พังเถียะนะครับซึ่งในขณะนั้นนะครับทั้งอุโบสถศาลาการประเรียนกุฏิสงฆ์ นะครับมีแต่ นะครับมีพระครูประหลัดเฉลียว ภูริปัญโยนะครับเป็นเจ้าวาดอยู่องค์เดียวนะครับวัดเล็กๆนะครับหลวงปู่ทวดท่านก็เมตตามานะครับเขานิมิตนะหลวงปู่ทิมวัดช้างให้นะครับ หนึ่งบอกว่าเป็นเรื่องรุ่นนี้เป็นรุ่นแปลกเพราะปกติต้องขออนุญาตสร้างแต่ว่านี่ท่านมานะครับ บอกให้สร้าง นะครับ หลวงปู่ทิมก็ใช้มวลสารนะครับของ หลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะครับวัดช้างให้ปีสองห้า สองสี่เก้าเจ็ดสร้างนะครับซึ่งจะมีผงว่าน นะครับเนื้อดินจากกยายักษ์อะไรต่างๆนะครับ สร้างอยู่พิมพ์เดียวนะครับเป็นสีเทาดำเนี่ยนะครับ นะครับ แล้วพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ใน สองพันห้าร้อยห้า ก็มีเกจิที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นนะครับมาอธิษฐานจิต ก็คือ เกจิที่เสกหลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะครับก็คือพ่อท่านหมุนวัดเขาแดงพัทลุงพระอาจารย์ทิมวัดวังแก้วพระราชพรหมาภรณ์วัดเขาแดงนะครับ เจ้าคณะจังหวัดสตูลพระครูปลัดเฉลียงนะครับ แล้วก็อาจารย์ทิมนะครับเป็นผู้รับผิดชอบในการสร้างนะครับหลวงปู่ทวดเนี่ยท่านก็เป็นพระศักดิ์สิทธิ์เขาว่ากันว่าขนาดพระเก๊นะครับยังศักดิ์สิทธิ์เลย นะครับนี่พระแท้แล้วก็ใช้มวลสาร นะครับรุ่นโด่งดังของหลวงปู่ทวดรุ่นแรกสองสี่เก้าเจ็ดนะครับฉะนั้น นะครับมั่นใจในพุทธคุณได้เลยนะครับร้านมีองค์เดียวนะครับผม นะครับ เป็นรุ่นสุดยอดนะครับผม สุดยอดเลยมีองค์เดียว นะครับ นะครับมวลสารก็สุดยอดนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็สุดยอดนะครับ โดยที่หลวงปู่ทวดท่านมาบอกนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ เราก็เชื่อว่าท่านเป็นพระศรีเมตไตรอนาคตนั้นมาเป็นกุศลนะครับมาเป็นบุญ อย่างที่บอกวัตถุมงคลท่านแม้แต่ของเก๊ยังศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับและนี่ของแท้ นะครับ ก็น่าเอาไปเลี่ยมห้อยทองนะครับ ห้อยทองเลยนะครับ ห้อยทองห้อยห้อยห้อยทองแล้วก็ห้อยบูชาติดตัวนะครับ ป้องกันภัยให้โชคลาภนะครับ นะครับ สุดยอดมากนะครับรุ่นนี้ รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและที่จะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ